ยันเด็กพูดแหละขอนสิแจ้งเพิ่นบ่จักข้อยเบิ่งเลย
ตีหนึ่งพุ่นบ่จักเนาะ
เนาะ
วันหยังวะวันพุธ
พหัสยันเกิดมื้อเดียวกับแม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นเกิดพหัส
โอ้โอ้ยลุมลุมลุม อ่ะกราบสบายดีและสวัสดีเนาะผมแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดีกันตอนค่ำตอนดึกมื้อนี้พี่น้องเนาะ ตอนนี้กาบ่เสียงพี่น้องเนาะกำลังเดินทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยอยู่อ่าทางเข้าบ้านนี่แหละพี่น้องเนาะในช่วงเวลา อ่า จักโมงเดี๋ยวเด้นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงขออนุญาตเบิ่งอันน่ะในในรถก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าเวลา ตีห้า ห้าสิบแปด เอ้าตอนนี้มันก็ตอนแลงแล้ววะนี่พี่น้องเนาะ โอ้สงสัยนาฬิกาบ่ถึกพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อ่า ส่วนหลายก็บ่เสียงเบิ่งในในโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเดี๋ยวเบิ่งในโทรศัพท์ก่อนพี่น้องเอ้ย อ่าในช่วงเวลาสองทุ่ม สี่สิบนาทีเนาะหรือว่าอยู่บ้านเนาะก็ประมาณแปดโมงสี่สิบนาทีพี่น้องเอ้ย โดยอ่ะพอดีก็ มื้อนี้พี่น้องเนาะสิรีบแหน่จักหน่อยเพราะว่าทางบ่ดีก็อันน่ะโทรมาบอกแล้วพี่น้องเอ้ยทางบ่ดีเดินทางเขาก่อนแล้วเนาะ อันน่ะทางแฟน อ่าเริ่มเจ็บแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเริ่มเจ็บท้องทีๆมาแล้วพี่น้องเนาะ อืมเสียงก็เลยรีบเข้ามานี่พี่น้องเอ้ยพอดีซื้อกับข้าวมาก็ยังบ่ทันได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย จะซื้อเมื่อก็กินอยู่เฮือนบ่าวลีพุ่นแหละมื้อนี้พี่น้องเนาะ อ่าหนึ่งมาปัจจัยก็เมื่อเบิ่งนำกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่าทาง สองฝ่ายว่าซั่นพี่น้องเนาะทั้งสองฝ่ายก็ไปครับผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าผู้ที่เพิ่น อ่ารู้ประสบการณ์ในการคลอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาตุ้มมาโฮมเบิ่งแยงนำกันมื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย อ่า สำหรับทางบ่เสียงนี่ก็จะอยู่นำกันหั้นแหละพี่น้องเนาะทางบ่ดีเพราะว่าถ้า อ่าในในในช่วงเวลาเนาะถือเฮามองบ่เห็นแต่ว่าถ้าคลอดแบบธรรมชาติบ่ได้ก็จำเป็นต้องไปโรงหมอพี่น้องเอ้ย เนาะอันนี้ก็หวังว่าจะทางพ่ออ้ายเอ้ยบ่แม่นพี่น้องเอ้ยหวังว่าจะทางอ่าแม่และลูกก็จะปลอดภัยพี่น้องเนาะ อ่ะจังไดก็ส่งแรงกำลังใจให้พี่น้องเอ้ย อ่าตอนนี้ก็ กำลังขับรถอยู่บ่เสียงกับพี่น้องเนาะเป็นดุมเป็นบ่อพี่น้องเอ้ยป๊าดโตโหตุ้มต่ำตุ้มต่ำอยู่เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปหาไปชมเบิ่งน้ำกันพี่น้องเนาะอยู่บ้านซ่านของทางบ่ดีในช่วง ค่อย ค่ำดึกดื่นพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อยตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วเนาะ อ่ามาฮอดกับผู้ บุญฮอดหน้าคนน้อยกะ มีแต่เสียงบาดนี่ ไปลงลูก โอ้ อ่าเอาสบายดีก่อนเร็ว
สวัสดี
อืม ใช่เป็นนี่ไร
ตาสีโคดู ตาสีโคดูดู
ฮะ
หาโคดูเลย
เจ็บท้องบ่
ท่องเช้ากันนะชาวสีโคตรดูเลยเลย
<laughs> อ้าวพี่น้อย
พอลงมาเร็ว
ไปเนาะทางบอดีกลับมาฮอดก่อนเลยพี่น้อย อ่าเดี๋ยว กับข้าวลงไป กินข้าวก่อนได้พี่น้อยเนาะข้าวเที่ยงยังบ่ทันกินอยู่ อ้าวคักเติบได้มื้อนี้พี่น้อย
พ่อ พ่อ
โดยลูก
จ๋าจ้า
หืม
ตาสีโคตรดูเลยเลย
อืม
อืมอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อลูกล่ะ
ว่าเป็นแต่ตกมุกตกใจกันแล้ว โอ้เจ้าเลย
อืม
ตายสิคลอดเลย
อืม ตาสีโคตรเลย
<laughs> เดี๋ยวผู้ชายหรือผู้หญิง ชายหรือหญิง
ใช่
ชายเออ
อ
โอืเค
ม ผู้ชาย
เอาบอเนาะสบายดีถ่ายคลิปเราอ่ะ
ถ่ายคลิปได้บ่ดี
โดยโดย
เป็นนี่ไรเนาะ
เออ จักเพิ่นโทรบอกว่ามีน้ำมีขออภัยพี่น้องมีเพิ่นเอิ้นหยังก็น้ำน้ำค่ำออกบ่
น้ำค่ำแตก
ออกออกแต่ว่าออกยังบ่หลายหั้นนะ
อ๋ออุ้ย
ซึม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  แม่นแล้วว่ะข้อยก็บ่เคยมีประสบการณ์ปานใดเดะ
เรียบร้อยซะเนาะแม่นๆอืม
ซึมซึมเพิ่นว่า
อ่ะใส่ไปหน่อย
บ่ <laughs> เหยียบรถไว้บอกอยู่
พอรู้เนาะ
ตกใจ
ทางอันบ่ดีนี่ต้องไปรับผู้เฒ่ามาเนาะ
ลงไปครับแม่เฒ่าเพิ่นแล้วเพิ่นแม่เฒ่าเพิ่นเป็นหมอหยังเกาะบ้านเราเพิ่นเอิ้น
หมดตำแย
หมอตำแย <laughs> หมู่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นอะไรคือกันบ่พี่น้องเอ้ย
อ๋อ เออคือกันนั่นแหละเนาะ
อืม หมอหมอทำคลอดลูกแบบโบราณโบราณธรรมชาติบ้านเราเนาะ
โดย
โอ้ย
คือว่า
เหยียบรถ
มันตอนนี้อยู่ในระหว่างอยู่ในห้องที่เราเบิ่งเมื่อเช้านี่มันบ่เป็นหม้องเชือกนั่นบ่
แม่น เออไปเบิ่งก็ได้เพิ่นยังบ่ได้เป็นเจ็บแฮงปานใดแต่ว่าเริ่มมันหุ่มๆหุ่มๆนะ
อื
ถี่ๆมาแล้วนะ
ม
โดย
นี่พาแซ่บนั่นเจ้าได้พาข่อยไป
ก็ได้ <laughs> เพิ่นนั่งอยู่
ยังท่านได้กินข้าวบ่เจ้าบ่ดิ
ก็ยังอยู่บ่เชียงเอ้ยโดย
อืมมาสารบ่เชียงชื่อกับข้าวมา
โอ
แต่ว่าข้าวบ่มีเด้
้ โดยอู้โจๆๆเดี๋ยวๆเดี๋ยวก่อนเพิ่นบายท้องให้ก่อนโดยโดยโดย
หืมสต็อกก่อนบ่ อ๋อมาซะ
เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเพิ่น
อ่าสิแล้ว
สิอายให้หยุดอีกหั้นนะ
อ่าเขาเว้าอยู่
จักหน่อยก่อน
มีแต่ว่าก็
เพอบ่ เพิ่นอายเด้ผู้หญิงเนาะเวลานั้นก็เข้าใจเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อืม มีแต่ว่าเราเว้าให้ภาพบรรยายเนาะให้พี่น้อง
จักหน่อยถ้าว่าพอเข้าไปเบิ่งได้ก็จั่งเบิ่ง
นั่นฟัง โดยโดย
พอดิ่งไปเดกล้องหลายเพิ่นแฮ่งเพิ่นย้าน แฮ่งอายหั้นนะ บีบท้องอยู่เพราะว่าผู้เป็นแม่น่ะสิอายบ่แม่นหยังดอกแฮ่งสิ
บีบท้องอยู่เนาะ เดี๋ยวเพิ่นสิอันนั้นอีกเนาะ
โดยโดยเข้าใจเวลาคนสิขออภัยขออภัยพี่น้องเอ้ยมันแฮ่งแฮ่งกล้องไปเดบัดแฮ่งอายเด้แฮ่งสิเบ่งยาก
เพราะมันมันเป็นภาพที่เนาะอันเฮาเว้าความเป็นจริงซะ
แม่น
เอาให้แค่ภาพแค่เฮาเว้าด้วยน้ำเสียงนี่ก็ยังอันนั้นเลยเนาะเอาง่ายๆซะมีแต่ว่าบรรยายแล้วก็รอลุ้นเบิ่งนำกัน
แม่นแม่นบ่เชียงเอ้ย คือเราอั่นขออภัยคือเราเวลาเราเข้าห้องน้ำไปไปถ่ายไปหยังแล้วก็ มีคนไปแอบเบิ่งนี่เราก็ยังอายแม่นบ่ล่ะมันคล้ายๆแบบนั้นแหละ
อืม
มีแต่ว่าให้ผู้ย่าผู้หญิงเพิ่นดีกว่าอยู่หั้น
อืมเนาะสาธุไปใส่อัน ไปเอากับข้าวมากินก่อนไปยังบ่ดี
โอ้ ยสิใช้น่ะชื่อเจ้าชื่อหยังมามาข้อยสิจับกล้องให้มา
เออกับกับข้าวกัน เบิ่งก่อนไปหน่อย สาธุ
บ่เชียงก็มาแวะนี่ก็บ่ได้มื้อเฮือนเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
นี่แหละอยู่นำกันซอดแจ้งพู้นแหล้วบัดนี้
กินข้าวได้ลูก
ห้ากินแล้ว
ได้ยังกิน
ห้ากินแต่เราไม่ห้าชาหัว
ไปไปหน่อย โอ้โห ไปซื้อมาสองชุดพอดี
อิหยังคือหยังอะ
ชิ้นจ้ำ
ซี้นจ้ำ
หรือว่าอันพันที่ว่ากับซอยจุกับบ่แม่นมันแบบ
เนื้อจ้ำ
เนื้อจ้ำแบบลวกจิ้มนะ ส่วนที่แรกว่าสิซื้อไปกินอยู่บ้านน้องอึ้งรถ
เนื้อจ้ำ
ตุ้มเจ้าว่ากิน้ในรถ
โอ
ยาและสะไป
โดยโดย
มาพี่น้อย ข้าวบ่มีแน่บ่ดี
บ่รู้เพิ่นนึ่งข้าวหรือบ่ทางนี้ก็ได้นะได้
เนาะ ข้าวบ่มีเด้นี่เพราะว่าห้านเพิ่น
เบิ่งดูหะมีบ่หะ
เบิดเลย
สองที่ผู้มีน่าสิมีอยู่นะ
โอ้ฮ้อนคักปานยังบ่ดี
ฮ่า กำลังนึ่งครับ <laughs> ซับสิกินพี่น้องเอ้ย
ข้าวเที่ยงเนาะ นี่ได้ฉบับนี่ อ่างโต๊ะใส่เฮา หรือว่ารอจักหน่อยบ่ให้แม่บ้านเพิ่นมาจัดเนาะแม่น้องเปียว
ก็ได้คือกัน
คือ คือว่าขี่รถจักรออกไปใช้กินนี่บ่
เพิ่นไปเอาซี้น
แล้วสิ้น
ซี้นมาไว้ให้เมียบ่าวลีแล้วเปลี่ยน
อื
มันบ่ค่อยได้มีบ่ค่อยมีซี้นปานใดซี้นแต้มหั้นนะ
ม
ไปเอาซี้นของซี้นป้าในป้าสองคนหั้นแหละ
เนาะ
<laughs> โอ้ย
หมากนั่นก็มีได้บ่ดีหมากนี้ หมากนัดนะ
เออมีก็ยากอยู่
เนาะ
โดย
บ่จ้ะบ่เสียงไปเอาก่อนจะแป๊บนึง
โดยโดย
อ่ะรอบลึกเนาะอ๋อ
บ่ได้เลิกอยู่จนแจ้งมื้อนี้น่ะบ่เชียง
แสบคอบีบีบาดนี่
เจ้าบ่ได้เมือง่ายแล้วข้อยบอกแล้ว
อืม เตรียมอกเตรียมใจรู้แล้วเนาะ
เตรียมแล้ว
นี่น้อยกับบานเนาะป๊าด แสบคอบีบีด้วยความบาน
จะจะไปเร่งหมากใหญ่ข้อยสิบอกตรงๆแล้วข้อยมีประสบการณ์ มาก่อน
คันบางใหญ่
เรื่องว่าในชู้หมากน้อยบ่ได้ได้ หมากนี้นี่
อื
หมากนัด
ม ห้าบาทนี่ แต่ว่าก็ยังคือเก่าได้บ่ดี อยากเข้าคือเก่า
เขากินบ่
เนาะมีแต่อัน เอาจานนะบาทนี่ อืมพี่น้องเอ้ยไอ้บ่ทันได้กินก็มากินน้ำกันได้
เด้ผู้เพิ่นสินี่ก็ได้ มาสบายดีพี่น้องนี่
โอ้กินนี่ว่าอยู่ในหุบบาทนี่เนาะนี่ได้นี่ พี่น้องเอ้ย
นี่ มันแบบมันหุ่มบ่ต่อเนื่องบ่
คุมอยู่แต่เนื่องแต่เช้า
ต่อเนื่องแต่เช้าพุ่น
อ๋อ
แต่เพิ่นบ่ได้บอกแต่ว่ามันแค่ว่ามันบัดนี้มันมีน้ำน้ำน้ำออกนะน้ำน้ำซึม น้ำค่ำบ่เด้อ
น้ำค่ำเนาะ ฮะบ่เกินคืนนี้ดอก แต่น้ำค่ำ
ข่อยยันข่อยตอนตอนนี้สามทุ่มบ่สองทุ่มกว่า
สามทุ่ม
ข่อยยันเที่ยงคืน เพราะว่าแม่แม่เกิดมื้อเดียวเพิ่นวันพฤหัสเด้
ที่โอ้ เป็นวันประหัส
ข่อยยันเกิดมื้อเดียวกับแม่เพิ่น
ถึงคืนจังเนาะยังรอ
โดย โดย ยังรอมื้อเดียว
มองเรื่องอะกิ้วมาแล้วหมองที่อาเจียงไปหา
มันกิ่วมาแล้วมันว่าไปปะนี่
กิ้วมาแห้งเติบ
คือสิออกหน่อยติ
มาปวดท้องท้องท้ายแต่เข้าไปเข้าห้องน้ำมันบ่ออก
มันบ่มันบ่แม่นแล้ว
อืม
โดย
แต่คนมาหลายมันตื่นเต้นว่า <laughs> มันได้อยู่
อืมห่วย
เพราะเพิ่นฮ้องว่าท้องท้องใหม่มันก็สิซื้อได้
บ่คันมันสิออกอีหลีมันบ่เกี่ยวกันดอกเนาะ
บ่บ่บ่เกี่ยวหรอก
ต้องว่าเช้า
อืมต้องหัวสาว
ต้องหัวสาวแม่นเอ้ยหลานเราก็เว้าอยู่
อืมอย่างยากเนาะ
โดยอยากได้ยาก
อย่างอ้อยแน่จักหน่อย ประมาณนี้
สามมื้อ สามคืนแม่บาลีบอกข้อยเองกะบาลีเอง
อื
เอ้ยเราอยู่นี่พอดีเราบอกกิน
ม
สามมื้อสามคืน เอาแอ้อยู่สิแหละ
ว่าสิ คลอดก็บ่คลอดหักพอดีอันให้เจ้ารุ่นจังซี่เนาะ
เฮ้ยญาติพี่น้องตื่นตระหนกอดหลับอดนอน <laughs> พี่น้องไปเบิ่งลำเลียมนี่ไป ไปเฝ้าไปรอคลอด
อืมไปซะเนาะรุ่นน้ำกันอีกพี่น้อย
แต่ว่า ยังบ่ได้จักได้ผู้ชายแต่ข่อยฝันเมื่อคืนข่อยฝันว่าข่อยได้ผู้หญิง หลานก็ฝันว่าได้ผู้หญิงน้อง ฝันตรงกัน ฝันแบบ ขาวๆ
แม่นบ่
ขาว นะ
ไปซะรุ่นกันเนาะมีบ่เชียงผู้เดียวนี่แหละว่าผู้ชาย
บอกข่อยข่อยก็ตอนแรกใจใจข่อยก็ยังว่าผู้ชายอยู่นะแต่ว่าความฝันน่ะนะ
อ๋อ
เฮาเฮาคิดหลายจนเก็บไปฝันเลย
เออ เบิ่งนำกันซะเนาะว่าความฝันนี่สิเป็นจริงบ่
สองคนหลายคนฝันก็มีแต่ว่าผู้หญิงอะนะ
อื ม
<laughs> ฟังไปฟังไป
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรุ่นจักหน่อยซะเนาะ
มีหยังเจ้าสิเฮ็ดหยังอ่ะแบบใดนี่
เอากับข้าวได้บ่ดี
เอาจานบ่จานได้เนาะ
มีแต่จานแล้วบ่
โดยโดย
อืม
เดี๋ยวกันเด้อ จานอยู่ใช้บัตร
จานแล้วมาแกะนี่กินน้ำกันได้ไปท่านได้กินกัน เด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวน้ำซ้ำปลาน้ำกัน อ่าบัดนี้พี่น้องทีมงานก็มาตุ้มมาโฮมเลยได้บัดนี้เนาะ
เออ
ทางบ่เตียงก็มาเลยพี่น้องเอ้ย
บ่เตรียมบ่ได้จักใช่ไหมนะ
โดยสบายดีพี่น้อง ไอ้กระหู้วังสะโพกบอกเบะเฮ็ดนอกกินนี่แหละ
อืม
เอา ที่ชิดามันคือเมียกินบ่
ไปซื้อมาแต่เที่ยงบ่ได้บ่เตียงยังบ่ทันกินอยู่
มาสู่กันกินนี่
ก็บ่แม่นเที่ยงหรอกช่วงประมาณบ่ายสามมันน่ะ ไม่ได้ไปกินอยู่เฮือนน้องอึ้งโลด เพิ่นพากันกินเบิดเลย จะมากินอยู่นี่บัด กินนำบ่เจ้า
หืม กินก็ กินมังเว้นพู้นแหละ
อืมพอดีได้สองชุดพอดีนี่
<laughs>
<laughs>
ไปเอามาเก็บแน่กางเกงไผ่นี่
นี่เนาะกางเกง
เพิ่นนั่งกินนี่
เก็บกางเกงในเด้อ
เกงน้องน้องหล่าแหละนี่
อืม
เกงลูกชายหล่าแหละนี่ลูกลูกสาวหล่านี่นี่บ่ อ๋อนึกว่าของเอเบล
มันเพิ่มยังเพิ่มมาบ่
ยังอยู่ เฮียเพิ่นแล้วนี่ก็ได้
อันนี้ใส่แนนได้นี่เนาะ
โดย
อ๋อ
ยันเด็กพูดแหละขอนที่แจ้งพูดบ่จักไปเบิ่งเลย
ตีหนึ่งพุ่นบ่จักเนาะ
วันหยังวะวันพุธ
พหัสยันเกิดมื้อเดียวก็แม่เพิ่นบ่อยู่แม่เพิ่นเกิดพหัส <coughs> บอลีน่ะเกิดวันอังคารแต่ว่ายันสิบ่ทันแล้ววันอังคาร
เลยเลยแหละเนาะ
พฤหัสบดี
ยันเกิดวันพฤหัส พร้อมเดียวกับแม่นะ
ลุ้นกันพี่น้องเนาะ
<laughs>
ผูกเชือกผูกหยังแล้วบ่
ผูกไว้แล้วทำแม่แล้วมาผูกแต่บ้านนี่ <laughs> ผูกให้แต่บ้าน
ไปตู้ก็มาแล้วบ่
แม่ตู้แม่ตู้มาแล้วอยู่ไหนบ่แล้ว
อืม
หมอมาแล้ว
หมอกลับมา
หมอพื้นบ้าน
หมอพื้นบ้าน
อ๋อเพิ่นบ้านนำบ่อยู่พุ่นแหละ
หมอแข็ง
สวรรณเขตพี่น้อง
น้องงำพูดแล้ว
หนูงำเนาะ
หากไปเยี่ยมมาบางคำนี้ <laughs> เฮ้ยบ่เชียงเลย
แต่มีแต่บ่เตียงที่ลงเอาอันนี้ลงไปให้น้องบิวลี่ก่อน
<laughs> โดยโดย
เพิ่นจะกินพิซซ่าก็ได้ซื้อมาให้เพิ่น
อ๋
โดย
อ่าอย่าเพิ่นนอนหั่นนะ
อ
ลงไปแล้วขึ้นมา
ก็จะขึ้นมาใหม่เนาะคันว่านั่นก็
อ่าแน่เออแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
อืม
ขึ้นมานำใหม่
ทางอันแม่นได้เด็กน้อยเนาะหัวเลขเนี่ยเนาะเพิ่นก็
อืมก่อนจะไปให้เพิ่นนอนก่อนหั่นนะ
โดยโดยนอนแล้วแหละพูดเด็กๆเด็กน้อย
อืม
อืมขึ้นมาแต่ข่อยนี่แหละแต่ข่อยนี่แหละขึ้นมา
ไปซะเนาะ
อ่าเดี๋ยวจะขึ้นมานำหลัง
เนาะ
ไปพี่น้องเอ้ย
เสียงก็เดี๋ยวสิลงไป
พอดีแล้วอาบน้ำในเปลี่ยนส่งอิหยังก่อนขึ้นมา
ไปเปิดไฟก่อน ไปขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึง
เพราะว่ามันบ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ย
มานั่งโอ้นั่งล้มกันเป็นหมู่กันนี่แหล้วเนาะ
คลอดลูกนี่เบิดคืน เบิดคืนอยู่แล้วแต่
<laughs> สดแจ้ง
เจ็บเลย
แม่นนะน้ำค่ำแตกแล้วมัน
อืม
ซึมซึม
น้ำค่ำซึม
คือชาวไปพื้น
เออ
นั่นมาเตียงก็จับทีละชาวไปพื้น
เห็นอยู่น้ำคลิปบ่ถ่ายคลิปบ่
นั่นนั่นไปไปถ่ายมีอยู่คน
เหมือนลงในเฟซบ่
อื
มีอยู่คนถ่าย
ม
ข้อยเห็นอยู่
จับส่วนกี่หิ้งใช่ไหมกูเชียง
จับ
นี่ตัวนี้ก็เบ่ง
ขึ้นแล้วบ่
อ่ะฮะ
ดึงขึ้นกันได้
เอ้าชิมชูดไว้สิสิไอ้คือคือว่าลีสิเนาะ
อืม
ไปก็จับไปสิเลยนี่แหละสิละ ดึงไว้สิ
โอ้ <laughs>
นี่ก็วิ่ง สิได้
บ่บางคนนี่ยันยันจับบ่เป็นอยู่จักสิให้ไผจับเดี๋ยวนี้
มันเป็นหยังสิบ่เป็น
โอ้
ได้ง่ายอยู่บ่เอาหมู่เพิ่นว่าว่าสิให้ทางป้าเพิ่นพู้นจับว่ะ
ตรงตรงคนเฮงได้
คนมีแฮงแหน่ติ
คนแฮงแบบ
เฮงอืมจับ
เอาแบบอารมณ์นะเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่ามันต้องใช้เฮงดิใช้เฮงเบ่งดิ
เพิ่นบึงติ
ให้เป็นเฮาจองเฮาลงบัดนี้ถ้าว่าแต่ว่าคนบ่มีเฮง
อ๋อ
ดึงเฮาลงก็มันก็บ่บ่บ่ได้เฮงอะนะ
อื
ว่าไงคือเฮาเอา
เฮาล่ะ
ม
เชือกบ่บ่บ่นั่นดึงรถบ่จันมันนั่นแหละ มันก็ขาดพุดขาดพุดบ่ได้เฮงมันเด้
อ๋อเพิ่นสิจองเฮา
ต้อง
เฮาจองเฮาลงดึงเฮาลง
ลง
อืม
ไปเด้บัด
แม่นบ่บิ๊กบ่
<laughs>
บ่บิ๊กน้องชาย
ประมาณนั้นพี่น้องเนาะได้มาแล้วบ่เตียงก็ฮับอีกได้ฮับออกมาแต่เด้ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย้
อืม โอ เจ้าหับเองเลยเนาะ
ฮับเบิดเลย
อืม
โดยโดยอยู่ได้พู้
มีตู้นี่แหละพี่น้องมีตู้ใหญ่เพิ่นก็ตัดชายให้ตัวเตียงเป็นคนฮับตรงมาแต่นี่เลยนะ
อืม
มื่นลุยลุยยันตกเอาไว้ยันหลุดมือเอาไว้
ว่ามือแข็งจำเนาะมือผู้ใหญ่
มันมื่นเลยบ่เชียงเอ้ย
มือ
อื
ทันได้ล้างทันได้
ลื่นบ่
ม
หยังเลย ยังตัดชายฮีและใส่ยำย่างอยู่เลยนะรับ
ดีๆได้บ่ดี อันนี้อันขอขออนุญาตเด้ออันพี่น้องอัน เป็นทางน้องของทางผู้เชียงนั่นแหละอันนั้นก็ เป็นออกมาใหม่จับก็ หลุดเลยนะ
แม่
ตกลงใช้
แม่แต่คนมือคนบนดีรุดได้
ดินอยู่แล้ว อืม
ต้องหาในห้องครับ
ตกลงกับป้าบัดไป
อาผ้าหาหยังแล้วมาห่องเนาะบ่ไหวเด้อข้อย
อืม
เบิ่งก็ช่วงใหม่แล้วมันยากวิทย์แล้วก็บ่มีหยังดอก
ของมื่นเลย อืม ช่วงกระโตยังเลวอยู่เนาะอันนี้ว่า
มันมันเลวแล้วมันมื่นนะ
อืม
น้ำมันนี่น้ำโดนลื่นมันสิ เวลาฉะนั้นมันมื่นได้เพิ่นไปล้างไปหยังได้ มานั่นเรียบร้อยแล้วบ่เป็นหยังบัด
อืม
อ่ะลุ้นนำกันพี่น้องเนาะ
ขี้ง้อเลยข้อย
เลย
ลงไป ลงไปกันนะ
ไปจ้ะเนาะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
โดยโดย
ขึ้นมา
เนาะ
ให้น้องบิวดี้นอน
เดี๋ยวขึ้นมา
อืม
จะขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่พี่น้องเอ้ย ไปโธ่พี่น้องเอ้ยไปจ้ะเนาะกินข้าวได้เฮาบาทนี่พี่น้องเอ้ย
เอามาแม่ใช้จานข่อยมาเลยกิน
นั่งอยู่ชาแนลนี่เด้อบ่ดูว่าโต๊ะพุ่น
น่ะอยู่นี่รถละสิเป็นหยังนั่งอยู่ชั้นนี้นี่รถละ
อืม แต่ว่าเฮาโจมมาพี่อีกหน่อยหนึงเนาะ
มันแจ้งบ่จังแจ้งบ่
อืม
อยู่นี่มืดบ่
บ่ได้อยู่
ไม่ได้ยังก็ได้
อืมได้อยู่ได้อยู่
อืม
อืมพูดแหละเนาะถ้วย
ข้างนอกได้บ่ได้เดินได้เด้อ
อืม
เออเอา เดี๋ยวเอาอยู่นี่รถบ่เลยได้ป่ะสิ
เอออยู่นี่แหละบ่ดีคือเนี่ย
อ่ะโต๊ะมีจะไปนั่งพูดเนาะแต่ว่าท่อนมันนี่ก็ได้อยู่แจ้งอยู่แจ้งอยู่
เนาะอืม เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่อ่ะโอเค โอ้ยมานี่ตกใจ
<laughs>
ไปไหมไปไหม มาบ่เชียงบ่นี่ไปไหมฮันไอ้นะ
โอ้แม่นแน่ฮะ บ่ได้ไปไสเด้
บริยานแจ็คดิ เจ้าของมาแต่ก็มานำบัดนี่ พี่น้องเอ้ย อื
บ่บ่มีพิษมีภัยดอกนี่นะ
ม บ่มีบ่
บ่มีพิษมีภัยเดือนเก้านี่ก็ไล่ลูกอีกแล้วนี่ เบิ่งแล้ว
<laughs> ได้ง่ายเนาะ
ยากอีกข่อย เข้าน้ำซ้ำปลา
<laughs>
<laughs> เออ
พี่น้องเอ้ยเลยเลยโอ้สำลาบ่นี่
สำลา
แต่ข่อยเขาว่าข่อยขออนุญาตข่อยคั่วอีกได้บ่ป่ะสิ
ได้มันมีสองถุงเลย
เพราะว่าข่อยบ่ บ่แม่นสายดิบปานใดนะ
บ่ค่อยนิ่นนั้น
บ่แม่นสายเถื่อนปานใด
แต่ว่าเพิ่นมีสองถุงเลยบ่ดี
บ่นี่มันก็ยังอยากอยาก
คือคือกันบ่
มันก็แม่นก็ยังอยากบ่อยากสุกคักปานใดนะ
อ๋อ หาซะเนาะขวดเอาได้ซะ
พอดีสำลาเพิ่นเห็น
อืม
มีแก๊สอยู่ข้อเดียวพี่น้อง
ขวดใส่หม้อเนาะ
โดยโดยเดี๋ยวเด้อ
นี่ก็ บานได้นี่ อืม
เฝ้ากันอยู่นี่แหละ คุณน้องชายก็มา
บานแห้งเนาะ
ให้สบายดีเพิ่นแหน่ฮะ โดย
อืม วัยรุ่น
บ่าวบิ๊กบ่าวบิ๊ก
<laughs>
เพิ่นอยากเฮ็ด YouTube คือกันได้หั่นก็ได้ ฝากแม่ฝากพ่อแม่พี่น้องแม่ชื่อช่องแนวใด
ชื่อช่องบ่าวบิ๊ก
บ่าวบิ๊ก
เอาบิ๊ก
เพิ่นให้บอลี่นี่แหละตั้งให้มื้อน่ะบ่าวบิ๊กบ่าวบิ๊ก
อ๋อตั้งช่องแล้วบ่
โดยโดย
อืม
ไทย อยากเฮ็ด YouTube เพิ่นก็ได้ บ่าวบิ๊กบ่าวบิ๊ก
บ่บิ๊กบ่มี channel นำบ่
บ่มีบ่มีเพิ่นว่าเพิ่นเห็นคนเฮ็ดลายแหละเพิ่นว่า Channel บ่เอา
หมอ channel นี่ แจ้งเกิดกับเกี่ยวกับ YouTube ได้
แม่นแม่นแม่นตอนจริงๆมันต้องเอา
อืม มันต้อง ต้องต้อง channel นะ
ข้อยก็บ่ได้บ่ได้บ่ได้ช่างชอกมาเนาะว่าคำว่า Channel มาแต่ไสเนาะ
แม่น channel นี่คือขึ้นกับช่อง YouTube อืมบาทนี่พี่น้องเอ้ยครัวก่อนวันนี้
<laughs> ก็ว่า Channel นี่เกี่ยวกับ YouTube เนาะว่าเสียงเนาะ
เลย
ว่าบ่ฮู้ว่าจุดกำเนิดเพิ่น
แม่น
จะบ่คนชื่อ Channel บ่จักเฮ็ด
channel นี่คือกำเนิด YouTube
เนาะ
ตามที่พี่เชงเคยถามมา
ส่วนหลายก็มีแต่คนมีลงท้ายว่า
แม่น
บ่าวจัน Channel
เพราะว่า
บ่าวยาว Channel บ่าวเตียง
channel นี่แจ้งเกิดกับ YouTube เอาง่ายค่ะคือช่องนั่นแหละ
โดยโดยโดย
นั่น ว่าคนคนอาจจะหู้หลายถ้าขึ้นกับ channel นะ
โดยโดยโดย
ประมาณนี้
อืมเดี๋ยวนะ
นะขวเนาะ
โดย ว่าแต่ จะไปข้างนอกบ่น้องหรือไหนหรือมานี่บ่จังมานี่บ่ อืม
มาใส่พอดีแล้วนี่กินข้าวมาแล้วบ่
มานั่งกินข้าวน้ำกัน ข้าวน้ำกันนี่แหละ
กินข้าวน้ำกันมัน
อันนี้ได้นี่
ว่าจะขึ้นมากินข้าวได้ดีกะ
น้องเคยบาบุญได้นี่
เฮ้อ โอ้บ้านป่าบ่
แม่นบ่ เออแม่นแม่นบาบุญวันป่า
ว่าหรอก
อ้าวจีบน้องเมียเราก็แม่นน้องเคยเหรอวะ
อ้าวบาทนี่สิมาเป็นรองกันอีกแล้วบ่บุญนี่เช้าเช้าเช้า
แม่น โดย แม่นเหรอวะน้อง
<laughs>
แม่นแหละแม่นแหละ
โอ
เพิ่นจีบน้องเด้
้
น้องสาวละ
น้องสลาของอันนาน้องของป้าจ้อยบ่
แม่นแม่นแหละแม่นแหละแม่นแหละ ผู้อันไปปากเซน้ำเฮาได้บ่เชียง
อ๋อชื่ออย่างนี้บาทนี่เนาะหลายคนครับ
ผู้อันไปปากเซน้ำเฮาน่ะจักเพิ่นชื่อไปหยัง บ่จื้อข้อยก็ได้บ่แม่นบ่จื้อหรอกบ่จัก <laughs> บ่ได้ถามแล้ว
<laughs> บ่เคยเห็นบ่เห็นอยู่แต่จำชื่อบ่ได้
แม่นอยู่บ่ค่อยนั่นเนาะ
<laughs>
ชื่อนั่นแหละน้องผู้สาวจ้ะ
สื่อสื่อผ้า
สาว สาวพา สาวบัวพา
อืม
<laughs>
บ่หอมแท้นี่เนาะ
กุ้มๆเลยบ่เชียงเอ้ย
อืม
อืม มันยังมันยังแดงๆอยู่นี่ยังบ่นี่ปานใด
ก้อยไม่คือละ
เอ่อ เพิ่นหยังบ่เชียง
อ่าซอย ซอยชำลา ชำลาแบบจิ้ม
แล้วก็จิ้มน้ำจิ้มบ่
จิ้มน้ำจิ้มแบบ
อื
อ่าสิแบบซอยจุก็บ่แม่นแบบพอดีชำลาแบบ
ม
อ่าสุกแน่ดิบแน่ประมาณนี้
โดยโดยข้อยนี่มักสุกเด้อสายสุกเด้อข้อย
อืม เนอะ
บ่แม่นสายเถื่อนปานใด สายเถื่อนนี่ดิบๆโลดลุงเฮิม
แม่นนั่นแหละ
แบบเอา
ซอยจุดิ
<laughs> อืม
ดิบๆเลยโลดนะอะไรก็ได้
อืมหอมแท้เนาะ
เอ้ยมาเลยบ่จันบ่าวบุญ ลุงเฮิมมาแล้วเพิ่นไปนำกันมัน
อืม
บุญชองบุญ
บุญสองบุญเนาะ นะแกะดูแล้วเนาะ นะกินน้ำกัน ไปท่านได้กินกะมาเนาะหมักแตงซอยดูเลย
เพียเพียมาดิ
อืมแจ่ว แจ่วคมบ่ด้วยไหนนี่แหละ
โดยใส่แล้วใส่ถ้วยใหญ่ฮะ บ่ลีแล้วทักบอก หมู่เพื่อนนะเพื่อสิหาบ่บ่บอกกัน
อืม
บอกไปละ มานั่งลิ้นนั่งชุมนำกันเนาะ
อ่ะสิได้อยู่น้ำกันเลิกอยู่ดอกมื้อนี้
โดยถ้าไผบ่ว่างก็บ่ว่านะแต่เราก็บอกหมู่บอกพวกว่า
อืม
ถ้าว่างก็มาเด้อนะมาลิ้นนำกัน <laughs> โดย
ไอ้อันนี้อุ่นบ่
บ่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 ต้องได้เพราะว่าพวกผู้กินสุกกินดิบหั้นนะ
อ่ะมาเด้อเนาะทางลุงพี่น้องเอ้ยผู้
โดย
บ่โธ่ พอดีได้เห็ดกับข้าวหอมกุ้มอยู่นี่
มาเด้อมาเด้อกำลังนี่
คืออยู่มัน
ไปพ่อย่อตัวนี้นะบบุญสิเข้ามาได้นะ
ฮะ
บบุญนั่นบ้านป่าสิเข้ามา
โอ้ตาย
สาน
พ่อย่อนะเว้ยบบุญเมื่อก่อน
โยมาได้หิวข้าวได้นี่
โอ้จัดว่าให้พ่อย่อมาก่อยว่าให้พ่อย่อมาบุญมาครับ
บ่ครับมืดเลยนะ
ไปคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันและ เพราะว่าตั้งแต่ต้นจนนั่นพุ่นแหละ
มามาพอดีกำลังย่อผ้าเข่าพอดีเลย
ถึงจังหวะพอดี
โดย
ไหนสัตว์เลี้ยงนางฮ้อนส่วนอยู่
อืม พอแล้วนี่ มีครบเบิดหมักมี่หมักแตง
เอาบาเชียให้
มักแล้วนี่
อืม
เอาให้
เออ
แซ่บแซ่บแซ่บแบบนี้
ลุงเฮิมบริเอา
อืม
ล้างมือก่อนค่อย
มาช่วยมาช่วยมา
อืม ฮะเนาะ
อื ม
อันเข้าของนั่งอยู่เนาะเพิ่นหนึ่งมามีใหม่นี่
อ๋อยังบ่ยังบ่ได้ใช้งานบ่เนี่ย
ยังยังยังรออยู่
โอ้ยังรออยู่เนาะ
อันเพิ่นอันนี้อยู่ข้างในแต่ว่า
โอ้กำลังบ่
เบอร์
รุ่นน้ำกัน
รวมกันอยู่เนาะ
แต่ว่าอันน่ะน้ำค่ำเพิ่นว่าแตกแล้วว่าซั่นน้ำค่ำแบบ
เอาเพิ่นบ่ได้พาไปห้องหมอบ่
ว่าพังเบิ่งอีกก้อนบ่ดุง
ฮะ คลอดอยู่พี่บ่
ก็ทำ
โอ้ธรรมชาติ
พังเบิ่งก้อนว่าซั่นถ้าว่าบ่น่าจังแม่น
ขอธรรมชาติก่อน
นั่นเลย
มีหมอตำแย
อืม
มีหมอตำแยดี
เนาะ
มีอันมา ไปตู้กินได้บ่เนี่ยใดแน่ไปตู้กินได้นะ ข้าวปุ้นข้าวปาดนี่แหละ
มาเด้ อเนาะ โอ้ อันนี้ บ่แม่นซอยจุได้ดุงเป็นซอยสำลา
ซอยสำลาอืม
อ่านะลุงว่าบุญ
เว่าอยู่นะ อย่าเฝ้าโยมมาเขาเป็นไปได้นะให้เก็บก้อนข่อยเว่าอยู่
โอ้ยแต่ข่อยมีรถข่อยเมื่อแล้วผมบ่อยู่หรอก
โอ้คันเรามาน่ะมันต้องเว่าเราทะเบิ่งนะทะเบิ่งพี่น้องว่ามันลุงเว่าแล้วเรากินขี้โพก
สบายดีพี่น้องเอ้ย บอกไปกันเบิดสุขุทุกคน
หาเธอ
โอ
อันนี้แบ้รนด์เธอ
ย
คือหอมกินแมงแข้งเลยเนาะ
เนาะเบอร์ อ่ะนี่ถือไว้
เออ
แมงแข้งมาใช่ปะ
โอ้ยหักลูกหักเมียคือสั่งหัวเสียงเลย
หืม
ซื้อแบรนด์มาบุญแล้วท่วงว่าหักลูกหักเมียแท้ว่ามันก็ชุดน้ำข่อยนี่แหละซื้อแบรนด์มาให้เมียข่อย
โอ้แบนสุดแล้ว
บ่แม่นได้ข่อยได้ยินคือว่าในนี้
นี่
แบนเนาะอ่า
ห้าห้าถุงห้าห้ากล่องพี่น้องเอ้ยให้เมียกินมื้อละห้ากล่อง
ฉันบ่เชียงบ่กล้าซื้อบายรูปไรรูปไรอยู่
นะว่า
ได้เลย
หักได้บ่ได้กะ
โอ้ยเน่าเด้พี่น้อง
นี่นี่ไปใช้ก็คิดฮอดคือเก่าเลยคนทั้งบ้านทั้งนี้โอ้
เมื่อยเด้ข่อย
ยหักแพงเลย มาฮอด มาฮอดแล้วก็อยู่ในใจเสมอพี่น้องเอ้
เนาะ ว่าใช่มีแต่ว่าก็
ย เจ้าเคยเห็นว่าไพ่ไพ่เคยหอมไพ่เคยหอมหน้าผากเมียต่อหน้ากล้องคนอื่น
กินข้าว
บ่มีไผมีเลย
บ่มีได้ลุงไง
ทีมงานมีข่อยคนแรกเลยเห็นนะ
มันบ่มีไผทาย
โหตอนนั้นข่อยไปเก้งกระเบาข่อยหอมเมียข่อยคนแรกเลย
โอ้ยเฮ็ดแต่ในกล้องแหละ
บ่ได้ข่อยเป็นคนหักครอบครัวอีหลีข่อยแบบยอมรับเลย
บ่บ่เชียงนี่
ข่อยเป็นคนแบบว่าเฮ็ดหยังก็จริงใจนะเสียงแบบ
ตรงตรงเนาะเอาตรงตรง
ตรงๆ
ก็หลายแล้วเดี๋ยวนี้หิวข้าวนี่
เอาตรงๆเลย
อ่านะ
เอาเตอ
เว้าเรื่องข้าวเรื่องน้ำพุ่น
ไปได้นี่เต็มถ้วยอันเนี้ยอยู่บ้านนี่เนาะ
แม่นบ่ อืมเอาปิ้งปลาพี่น้อง
ไปซะเนาะเดี๋ยวบ่เชียงขอจบคลิปก่อนซะ
เบิ่ง โดยโดย
มีแต่ว่าพากัน
เอาจบว่าน่ะยุบคลิปอยู่หั่นแล้ว
ฮะ ฮะ
มันจังมันจังบ่นั่นเบิด
หมู่หมู่หมู่จังได้กินเนาะ
เนาะ เห็นได้ซะเนาะมันก็ยันว่าเลิกหลายเบิ่งหลายพี่น้องเพิ่นก็อยากดึบอยากหลับอยากนอน
ทำดีจบก็จบแล้ว ก็สิกินนี่
อ่านว่าบุญก็ให้จบเลย
โอ้เจ้า
เออ
มาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาไปฝากเมียก่อนตัวนี้
เออเลย อ่านเนาะ
อ่าเห็นบ่ตอนแรกว่าสิแกะหมูกินบ่เสียงไงยังยังอำลำอำลำอยู่ไปให้เมียก่อน
โอ้ยเนาะ เมื่อยเด้ข่อย
เจ้าข้าวข้าวไปจบคลิปไว้
อื
กำลังจบคลิปแล้ว
อ๋อสมมุติโอ้ย
มเนาะ
นั่นมากินนี่ดิ้นกินนี่
เออจะพาเอาเดี๋ยวบ่เชียงนะเบิ่ง มึงเนี้ยบ่เชียงกินแต่ทางกันยังหมุนไปข่อยนะ
<laughs>
ที่เลยแบบเห็นเห็นหน้าเมียเรา
หยังนี่นะต้มหยังนี่นะ
ต้มจืดมะละ แล้วก็ต้มเค็มพี่น้องมุกปลาเนี่ยแล้วก็ทั้งนี้ก็ข้าวปุ้นฮ้อน
อ๋อ โอ้
บำรุงเมียพี่น้องผู้บางคนว่าโอ้ย
มี
เห็นป้าแล้วจอย สุขภาพเราดีเลยพี่น้องไอ้จอยกับสุขภาพดี
จอยก็แข็งแรงเนาะ
แม่น
แต่ว่าเจ้าน่ะบ่แข็งแรงใกล้ละ
โอ้ข่อยนี่แห้งสุดๆเลยพี่น้องไอ้ลุงก็
ไขมันอุดตัน
ตามหาความฝันด้วยกันแหละลุงก็ได้
<laughs>
โดย เพราะว่า ทุกคนเนาะก็จะมีอายุที่ยืนยาว น้องเอ้ย นี่แหละ
เออ
นี่ซื้อมาละมาโอ้ยโอเคบ่หลายว่าไม่ใช่ไงวะ
เนาะไปซะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เจ้า พี่น้องเอ้ย
ไปซะเนาะพี่น้องมีแต่ว่าก็ ติดตามรับชมเบิ่งน้ำกันอีกเป็นขั้นตอนพี่น้องเอ้ยอยู่ในระหว่าง
เอ้าใช่ว่านี่คือนาง
อ่ารอ
ใกล้ใกล้คลอด
จะเจ็บแบบบ่เป็นที่ๆนะแบบนานๆที่จึงเจ็บปวด
เจ็บหน่วง อ๋อแต่บ่ฮู้ว่าสิคลอดมื้อนี้หรือว่ามื้อใด
แม่นแต่ว่าทางเพิ่นบอกมาว่าน่าจะในช่วง ประมาณเที่ยงคืนประมาณนี้แหละ น่าจะอยู่น้ำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็จะดึกจะดื่นเดี๋ยวเบิ่งรับชมน้ำกันเนาะ อ่าก็ตอนนี้ก็ได้เวลาสิพากันกินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องทีมงานก็มาพบมาเจอกันพอดีพี่น้อง
บ่ถ้ามีแนวนั่นก็ได้ไร
ไหน
ทางผ่านเนาะบ้านเรือนซานของทางบ่ดีพี่น้องเนาะนะสำหรับคลิปนี้ก็บ่เสียงพี่น้องเนาะก็ต้องขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
บ่แม่นแต่ว่าคือนั่น
ที่ติดตามนะครับชมเด้อพี่น้องเนาะ
เราจะ
อ่ารับชมเบิ่งนำกันตั้งแต่ต้นจนจบพอแล้วพี่น้องเนาะแล้วก็ที่บ่ข้ามโฆษณาให้บ่เสียงพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ก็บ่เสียงพี่น้องสิได้ลาพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องบ่เสียงขออนุญาตไปกินข้าว น้ำซ้ำปลาก่อนพี่น้องเนาะจังมาต่อกันเบิ่งอัปเดตเบิ่งนำกันเป็นทีระยะขั้นตอนบัดนี้พี่น้องเนาะสำหรับทางแฟนบอดี้เฮาพี่น้อย อ่ะไปเด้อเนาะสบายดีและสวัสดีบ่แม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี